ลิขิตของฟ้าไม่อาจเปลี่ยนชะตา แต่ทำความดีนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง มาพบกันอีกแล้วครับ กับผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม จะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีคนรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับผม เอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวที่คนอยากฟังซะส่วนใหญ่ครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของท่านผู้หนึ่ง ท่านผู้ที่ดูสัพพะบุญกรรมของแต่ละคน เป็นคนจดบันทึก บันทึกเรื่องราวกรรมดี บันทึกเรื่องราวกรรมชั่ว ของมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ ท่านผู้นี้จะเป็นผู้ดูแล และเป็นผู้กำหนด เอาเป็นว่าท่านผู้นี้คือท้าวเวสสุวรรณ หรือเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของท่าน อย่างครบถ้วน ให้มาลองฟังดูครับ ก่อนอื่นก่อนผมจะเล่าเรื่องราวของท่าน การเล่าเรื่องราวใดๆ ที่เป็นเรื่องราวของเบื้องบน ไม่ให้นำมาเปิดเผย หรือเมื่อนำมาเล่าแล้ว อาจจะมีภัยเข้ามาถึงตัวคนเล่าได้ แต่ตัวผมเองก็จะถ่ายทอด ซึ่งถือว่าเป็นมิติแห่งความดีครับท่านผู้ฟัง แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องสวดพระคาถา เพื่อไว้ป้องกันภัยให้กับตัวเอง เช่นกันครับ พุทธกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทานังอธิติยาเกยายะเทวนังเปียงตุตวาอิติปิโสภควายะมาราธาโนท้าวเวสุวรรณโนมะละหังอละหังสุกโตนะโมพุทธายะ พอผมได้สวดพระคาถานี้ทีไร ผมก็รู้สึกมั่นใจและจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นครับ พระคาถานี้เป็นพระคาถาบูชาองค์สมเด็จพระจารย์โตท่าน แต่ในพระคาถาจะมีท่านท้าวเวสสุวรรณรวมอยู่ด้วย เทวดาชั้นจตุมหาราชิกาครับผม เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ใครอยากลองเอาไปใช้ดู ผมว่าใช้ได้ครับ เพราะแค่คาถานี้ ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นได้ทุกครั้งครับผม ท่านท้าวเวสสุวรรณ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา มีบันทึกเรื่องราวของ ท้าวเวสสุวรรณ หรือเทวดาผู้ที่น่าเป็นยักษ์ บันทึกไว้ในหลายบทหลายตอน ของพระพุทธศาสนา และก็ในรามเกียรติ์ ก็ยังมี ยักษ์อยู่ หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าทศกัณฐ์ ก็มีเรื่องราวโลดแล่น อยู่ในพระพุทธศาสนามายาวนาน เหมือนตำนานท่านผู้อื่น ท่านท้าวเวสสุวรรณ ต้องบอกตรงๆว่า มีอยู่ทุก ประเทศ ง่ายๆ ผู้ใดที่ นับถือศาสนาพุทธ ก็จะได้พบ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้ที่น่าเป็นยักษ์ แต่ใจดีสุดๆเอาเป็นว่าใครที่นับถือท่าน ก็ขอให้อวยพรนำโชคนำชัย เงินทองมากมายหลั่งไหลมาเทมา ร่ำรวยกันทั่วหน้า เป็นความเชื่อ ของแต่ละคน ครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกาหรือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เอาเป็นว่าท่านท้าวเวสสุวรรณ น่าจะเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ จากที่ผมอ่านตำรับตำรามา โดยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็จะมีท้าวทัตตรัฐะ ท้าววิรุณปัก และท้าววิรุณหก เอาเป็นว่าบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็ ทุกท่านคงรู้ดี ว่าควรจะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นเหล่ายักษ์ ยักษาต่างๆ ที่อยู่เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา และอยู่เทวดาชั้นต่างๆแล้วแต่สัพพะบุญ ของแต่ละท่านที่บำเพ็ญเพียร และได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์แต่ละชั้นวาครับท่านผู้ฟัง เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่าน หมั่นถือศีล บำเพ็ญศีลภาวนา ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา และก็ทำบุญทำทาน ท่านก็จะได้สู่สวงสวรรค์ อย่างแน่นอนครับท่านผู้ฟัง ครับ ท้าวเวสสุวรรณตัวท่านเองเนี่ย เป็น คือมีอยู่สองปางครับ ปางที่หนึ่งของท้าวเวสสุวรรณ ก็คือ ปางกูเวนครับ กูเวนนี่คือยังไงครับ ใครสงสัย ก็ต้องมาฟังดูครับ กูเวนก็คือ ตัวท่านจะอ้วนพุงพุ้ย หน้าท่านจะเป็นเทวดาหน้าตาหล่อเหลา และท่านจะมีอยู่สามขาครับ ก็คือกุเวรนี่ขาของท่านเป็นคนพิการอ่า ขาข้างหนึ่ง จะเป็นขาลีบ เล็ก เอาเป็นว่า ท่านกุเวรเนี่ยคือผู้ที่กุมสมบัติของโลกมนุษย์ กุมสมบัติมหาศาลที่อยู่ในโลกมนุษย์ ส่วนใหญ่หากใครได้บูชา ปางที่เป็นกุเวร แล้วกุมไว้ในมือ ขออำนาจเงินทองสิ่งของนั้น ก็จะได้มาอย่างสมปรารถนาครับท่าน เอาเป็นว่า กุเวร ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ แต่ แยกออกเป็นสองปางครับ ปางกุเวรก็คือท่านผู้กุมขุมมหาสมบัติหรือผู้มีทรัพย์มาก กุมสมบัติของโลกมนุษย์ไว้ ถ้าใครอยากบูชาก็ต้องบูชาท่านกุเวร ขอโชคลาภขอเงินทอง ขอให้ค้าขายร่ำรวย ขอให้มีโชควาสนา ก็เป็นความเชื่อ เอาเป็นว่า คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ ถ้าเรามีความเชื่อที่ดีศรัทธาในสิ่งที่ดีและทำความดีมันก็จะส่งผลดีให้กับตัวเราครับผม ครับ ปางที่สอง ก็คือปางท้าวเวสสุวรรณ ปางท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็น ก็ต้องบอกตรงๆครับ หน้าท่านจะเป็นยักษ์ ถือกระบอง แล้วก็จะอยู่ตามซุ้มวัดต่างๆ อยู่ตามหน้าประตูวัด เอาเป็นว่า ทำไม ท่านจะต้องถือกระบองอ่าหน้าท่านเป็นยักษ์ เอากระบองค้ำไว้ตรงกลางนะครับ ลักษณะก็คือ ปางนี้เป็นปางของท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะป้องกันภูตผีปีศาจ ที่มีมหาอำนาจ จะเข้าเล็ดลอดเข้ามาในวงในวัด หรือท่านจะป้องกันภัยพวกวิญญาณสัมภเวสีเปรตเปลิด ที่อยู่รายรอบวัด ไม่ให้เข้ามารังควานแต่ละคน อำนาจของปางนี้ภูตผีปีศาจจึงได้กลัวมากและเกรงกลัวในอำนาจของท่าน ยักษ์ผู้นี้ จะส่องแสงตลอดเวลา เมื่อมีเหล่าวิญญาณร้าย มาวนเวียนและก็จะเข้ามา ในวัดวาอาราม โดยเมื่อไหร่ถ้าตั้งอยู่หน้าวัด จะมีความน่าเกรงขามและน่ากลัว ก็เหมือนปกปักรักษาพระพุทธศาสนานั่นเองครับท่านผู้ฟัง ปางนี้จึงเหมาะที่จะ พกติดตัวไปและป้องกันภัยคุ้มภัย คุ้มภัยให้กับตัว ป้องกันเหล่าวิญญาณร้ายภูตผีปีศาจ หรือ พวกคุณไสยมนต์ดำที่จะเข้ามาสู่ตัว และก็ป้องกันภัยจากผู้คนที่คิดร้ายปองร้าย เรียกว่าป้องกันให้แคล้วคลาด แต่ถ้าอยากให้เกิดเมตตามหานิยม เงินทองไหลมาเทมา เงินมีมากมีทรัพย์มาก ก็ต้องบูชาปางกุเวรนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคล ผมจะไม่ลงรายละเอียดให้มากมายครับ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ท่านท้าวเวสสุวรรณ เอาเป็นว่าในบทคาถาบางบท ก็จะมีท่านปะปนอยู่ด้วย เหมือนคาถาผมที่สวดไปนะครับ คาถาบูชาองค์สมเด็จพระเจ้าตาลโต ก็จะมีชื่อของท่านท้าวเวสสุวรรณรวมอยู่ด้วย และต้องบอกตรงๆครับ พักหลังนี้คนจะชอบไหว้ กราบไหว้ท่าน แล้วก็เชื่อว่าท่านจะนำโชคลาภเงินทองสิ่งของมาให้ ผมบอกได้ว่ามันเป็นความเชื่อ แต่ถ้าหากเป็นความเชื่อที่ดี ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องบอกตรงๆว่าถ้าใครคิดผิดเรื่องที่เอาท่านไปหลอกลวงทำมาหากินกับผู้อื่นแล้วนั้น ผมบอกให้ได้เลยครับว่าหายนะจะตามมาอีกมากมายครับ เอาไปหลอกลวงไปให้ผู้อื่นทำมาหากิน หลอกนู่นนั่นนี่ ท่านไม่ได้ชอบครับ ก็ผู้ใดที่ชอบเอาไปหลอกผู้อื่น หายนะก็จะตามมาหาตัวท่านเองครับผม ครับ เอาเป็นว่าอย่างที่ผมได้เกริ่นไป ก็ไล่เลียงให้ฟังทุกท่านก็น่าจะเริ่มรู้แล้ว ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณปางไหนเหมาะยังไง แต่คนที่มีความเชื่อว่าบูชาท่านไปแล้ว จะเกิดโชคลาภนู่นนั่นนี่ก็เป็นความเชื่อครับ แต่ให้อยู่ในฐานะที่เป็นความดี แต่ผมเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวเป็นความเชื่อของผม เพราะว่าตัวผมเอง เอาเป็นว่าผมเล่าจินตนาการของผมให้ฟัง ว่าผมเคยนั่งสมาธิ และเคยได้ไปฟังธรรมที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับท่านผู้ฟัง และก่อนผมจะขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผมผ่านป่าหิมพานต์และได้ผ่านประตูสวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็คือสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาครับท่านผู้ฟัง เอาเป็นว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือตัวผมเองก็ได้พบปะและพูดคุยกับเทวดาท่านชั้นจตุมหาราชิกานี่แหละครับ ก็คือบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณครับผม หน้าที่ของพวกท่านเหล่านี้ท้าวเวสสุวรรณก็คือหน้าที่ตรวจสัพพกรรมดี บุญบาปของเหล่ามนุษย์ที่อยู่บนโลกมนุษย์ครับ ก็คือทำการบันทึก กรรมดีกรรมชั่ว ที่มนุษย์ได้ทำแต่ละคน แต่ละชื่อ มันจะมีทุกอย่างครับที่อยู่ในบันทึกของท่าน ชื่อวันเดือนปีเกิดชะตาเกิด มันจะมีบอกและก็แต่ละรายชื่อ จะถูกบันทึก กรรมดีกรรมชั่วไว้ว่าทำอะไรมั่ง เพื่อจะเอามา เป็นตัวกำหนด ที่ว่ามนุษย์ผู้นั้น จะได้ขึ้นสู่สวรรค์ หรือจะได้ลงสู่นรกครับผม ก็คือเป็นผู้บันทึกกรรมดีกรรมชั่ว ของเหล่ามนุษย์ทั้งปวงที่อยู่บนโลก เพื่อจะให้ กำหนดว่า จะได้ไปสู่สวงสวรรค์ หรือจะได้ตกนรกนั่นเองครับ หากบันทึกกรรมชั่วครบแล้ว ก็จะส่งต่อให้กับท่าน พญายม เพื่อจะ นำ เหล่ามนุษย์ที่ทำกรรมชั่วไปอุบัติเป็นสัตว์นรกเพื่อลงทัณฑ์อีกทีหนึ่งครับผมแต่ถ้าหากกรรมดีมีมาก อยู่ในบันทึกของท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็จะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ แล้วแต่ลำดับชั้น ที่แรงอธิษฐานของแต่ละคนที่อยู่บนโลกมนุษย์ครับ ดังนั้นก็เชื่อได้ว่า ถ้าทำกรรมดีกรรมชั่ว มิไม่มีใครมองเห็น แต่ข้ารับรู้ คำพูดนี้คือคำพูดของท้าวเวสสุวรรณครับผมเอาเป็นว่า ทั้งสองคน ก็บอกตรงๆว่า ทั้งท่านพญายม และท่านท้าวเวสสุวรรณ นี่คือต้องบอกตามหลักความจริงว่าส่งต่องานกันครับ เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อของนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมครับผม ครับ พอผมได้ไปคุยกับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับบริวารของท่าน ที่อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาทางขึ้นสวรรค์ ท่านก็บอกว่า สัพพะกรรมดีของคนเราไม่เหมือนกันครับ บุญแต่ชาติปางก่อน ที่ตาม มากับผู้ที่ได้มาเกิดอ่ากับผู้ที่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดนั้น บุญนี้จะช่วยหนุนนำ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ก็คือหากใครทำบุญทำทานชาติปางก่อน ก็ทำบุญทำทาน บูชาพระพุทธศาสนา แต่ก็คือก่อกรรมทำเข็นด้วย ก็พอชดใช้กรรมเสร็จแล้ว พอได้กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ ก็จะมีเงินทองร่ำรวยนะครับมีเงินทองใช้สอยกับสภาพบุญที่ตัวเองได้ทำนะครับ ทำบุญทำทานสร้างนู่นสร้างนี่ แต่ก็ประจวบกับการก่อกรรมทำเข็นไปด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็จะแยกแต่ละบุคคลที่มาเกิดไม่เหมือนกัน ถ้าใครที่หน้าตาสาสวยอ่าหน้าตาสาสวย ก็เป็นผู้ที่ชอบทำบุญในชาติที่แล้ว อ่าถวาย ดอกไม้ถวาย นู่นนั่นนี่ที่เป็นสิ่งสวยงามนะครับอ่า ช่วยซ่อมแซมวัดวาอาราให้อารามให้สวยงามอ่า ก็ คือ พอกลับมาเกิดก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามนะครับอ่าเป็นคนมีชื่อเสียง ก็คือมันขึ้นอยู่ที่สัพพะบุญกรรมที่ได้ทำนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปะปนกรรมชั่วที่ได้ทำมันจึงได้ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่เมื่อชดใช้กรรมแล้วอ่า กรรมดีที่มีอยู่ด้วย ก็ เอาเป็นว่าก็ได้มาเสวยสุขในชาตินี้นะครับครับ อีกส่วนหนึ่งต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นความเชื่อ ที่มีอยู่ในตำรับตำราพระพุทธศาสนา ก็คือ บางคนที่เชื่อว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้ว เทวดาชั้นจตุมหาราชิกานี้ ท่านท้าวเวสสุวรรณจะนำโชคลาภเงินทองสิ่งของมาให้ผมบอกได้ตรงๆครับ ว่าผมได้ถามเรื่องราวนี้กับตัวท่าน ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นบริวารของท่าน เอาเป็นว่า ท่านบอกว่า โชคลาภนะมันขึ้นอยู่ที่ ที่บุญ ของแต่ละคนทำมาชาติปางก่อน ใครทำความดีใคร บริจาคสิ่งของนู่นนั่นนี่ บุญกลับมาในชาตินี้ ไปถูกหวยรวยเบอร์หรือมีโชคมีชัยค้าขายนั่นนั่นเป็นบุญที่ท่านสร้างไว้แต่ชาติปางก่อน และผลบุญนั้น ย้อนกลับมาหาท่านในชาตินี้ให้ได้กินอยู่สุขสบายแต่ท่านจงสังวรไว้ว่า เมื่อได้กินอยู่สุขสบายในชาตินี้แล้ว แต่ กลับก่อกรรมทำเข็ญ ทำชั่วในชาตินี้รู้ไหมครับ ท่านก็ต้องชดใช้กรรมเพราะว่าบุญที่ได้มาจากชาติปางก่อน มันจะหมดในชาตินี้ครับผมต้องบอกกับผู้ฟังให้รับได้รับรู้ด้วย ก็เหมือนท่านบอกว่า คนเรามันมีอายุไขมันมีกาลเวลาชะตาชีวิตได้ลิขิตไว้แล้วทุกคนมีอายุไขทุกคน มีเวลา จงทำความดีจงเลือกที่จะทำความดี ละเว้นความชั่ว มัน ปฏิบัติและยึดหลักคำของพระพุทธศาสนา แล้วผู้นั้น จะเจริญรุ่งเรือง ท่านบอกแค่นั้นครับผมท่านท่านท้าวเวสสุวรรณพูดชัดเจนครับ ไม่ต้องอธิบายมากมาย ผู้ที่ร่ำรวยในชาตินี้ถูกหวยรวยเบอร์ที่มีเงินทองฟุก ได้อะไรที่ฟุกฟุกมา คือมันเป็นบุญเก่าของท่านตั้งแต่ชาติที่แล้ว ที่เมื่อท่านชดใช้กรรมเสร็จปุ๊บท่านได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด บุญนั้นที่บันทึกไว้ก็จะมาให้ท่านในชาตินี้และก็หมดในชาตินี้ใครที่กินบุญเก่าในชาตินี้แล้วก่อกรรมทำเขียนทำชั่ว เมื่อเสียชีวิตไปก็ยังตกนรกอยู่ดีครับ ท่านผู้ฟัง เอาเป็นว่าท่านบอกชัดเจนครับบูชาท่านถูกต้อง เคารพท่านถูกต้องเพราะว่า เคารพและบูชาท่านก็ถือว่ายึดหลักในความดีเพราะว่าท่านดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาครับ เอาเป็นว่าก็ถ้าหากบูชาท่านก็ถือว่าเป็นความดี ยึดถือมั่นในสิ่งที่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าท่านบันทึกสัพพกรรมดีกรรมชั่วของเหล่ามนุษย์ครับผม เอา ง่ายๆ ใครที่บูชาท่านก็เป็นความเชื่อของท่าน แต่ผมก็นับถือท่านครับ ถือว่านับถือในความดี นับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือในเรื่องดีๆครับ ส่วนใครจะไปบูชาทำนู่นทำนี่แล้วดันเอาไปหลอกลวงผู้อื่นเอาท่านท้าวเวสสุวรรณไปอ้าง เพื่อจะหลอกลวงผู้อื่นหาเงินหาทองบอกให้ได้ตรงๆครับ หายนะทั้งครั้งใหญ่มาถึงตัวท่านแล้วครับ ครับ ก็เอาเป็นว่าก็ได้รู้ประวัติของท่านท้าวเวสสุวรรณ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ท่านผู้ที่หน้าเป็นยักษ์ครับ เอาเป็นว่าท่านมีสองปางนะครับ กูเวนหน้าท่านเป็นเทวดาหน้าตาสวยงามพุงท่านพุ้ยอ้วนๆหน่อยอ่าท่านมีสามขาครับขาพิการข้างหนึ่ง แต่ท่านเป็นเทวดา ผู้ที่มีขุมสมบัติมหาศาล ท่านจะเอาสมบัตินี้แจกจ่าย ผู้ที่ทำสัพพกรรมดีที่สะสมสมบัติมาแล้วเอามาแจกจ่ายให้ ผู้ที่มาเกิดในชาตินี้ครับกูเวนครับผม แต่ส่วนท่านท้าวเวสสุวรรณหรือปางของยักษ์อ่ายักษ์ที่ถือกระบองอยู่ตามซุ้มวัดท่านก็คือผู้ที่ ปราบภูตผีปีศาจครับวิญญาณร้ายจะกลัวเอาไว้ป้องกันภัยให้กับลูกเด็กเด็กแดง แล้วก็เอาไว้ป้องกันภัยเวลาเดินทางท่านจะช่วยปกปักรักษาไม่ให้เกิดพยันอันตรายต่างๆตามมาครับผม ก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลเราก็ไม่อาจลงลึกในรายละเอียดของแต่ละคนได้ครับ ก็ขอให้ใครที่นับถือท่าน ก็จงประสบแต่โชคดีครับผม เอาเป็นว่าขอพระคุณพระศรีรัตนตรัย พระคุณพระสยามเทวาธิราช ช่วยปกปักรักษาทุกท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ หากใครชอบคลิปก็ขอคนละแค่หนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมด้วยนะครับผมนะโมพุทธายะสัสสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ สาธุ